ตอนนี้ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ประมาณสองอาทิตย์ แสดงว่า หมีตัวที่มาเนี่ยเขาเขาได้กิน
แม่นครับ
เขาได้กินอาหารตามแหล่งอาหารมา
มามีตัวอ่อนมีหยังมีน้ำหวาน
แม่น แต่ว่าต้องตั้งกล้องมาไว้เบิ่งเนาะ
ครับ ยังไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นครับเนี่ย
แต่ก็ เป็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติบ้านเรานะครับ
อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ พบร่องรอยหมีตัวใหญ่ขโมยกินผึ้งในกล่องเลี้ยงผึ้ง โดยการอำนวยการของจ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอภูสิงห์มอบหมายให้นายสวิทย์รอใสผู้ใหญ่บ้านโอปังโกนายฉลาดบุญอ่อนผู้ใหญ่บ้านวนาสวรรค์เข้าตรวจสอบร่องรอยหมีขโมยกินผึ้งจากกล่องเลี้ยงผึ้งของกลุ่มพานผึ้งบ้านนอก โดยจุดตั้งกล่องเลี้ยงผึ้งที่ล่อผึ้งเข้าแล้วอยู่ห่างจากโรงเรียนวนาสวรรค์และหมู่บ้านเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้น
ได้หมดเลยได้แม่เบิ่งนี่นี่เห็นบ่นี่ มันกล้ามหนาเห็นบ่นี่ มัน
มันมันสิมันสิเออ
น้ำขาวมันบ่กินไหนมันกินแต่ตัวมีลูกกับน้ำหวานเออ
แม่นแม่นแม่นสิหยุมเอา หยุมเอาเลย
นี่นี่ นี่ห้อย นี่มันมีห้อยนี่ เอาถึงสิมันต้องเงี้ยเติมไหม
ห้อยกว้างเติบแล้วนี่จากนี้มานี่
เติมนี่
จากนี้มานี่เนาะ
ผมที่เรามันขึ้นต้นไม้สุดท้ายมันแท่งแตกต่ำ
มันมันมันเวียน
เห็นห้อยเธอแรกแล้วมันจะห้อยกระลอกกองนี่
ถ้าถ้าเป็นการยืนแล้วล้วงกินผึ้งได้นะครับหมีตัวนี้ก็จะ สูงไม่น้อยกว่าเมตรยี่สิบ นะครับ
จากการสังเกตและตรวจสอบโดยรอบพบร่องรอยการปีนป่ายและรอยเล็บขีดข่วน ซึ่งสังเกตเห็นได้โดยง่ายในบริเวณใกล้เคียงกับกล่องเลี้ยงผึ้ง รวมทั้งโคนเสาที่ตั้งกล่องเลี้ยงผึ้งด้วย
สวัสดีครับผมผมนายประดิษฐ์บุญอ่อนเป็นประธานเลี้ยงผึ้งโพรงกลุ่ม บ้านวนาสวรรค์ครับ คือการเลี้ยงผึ้งโพรง หลักๆมันจะเป็นรายได้เสริมให้ครัวเรือนครับสร้างรายได้จากป่าป่าชุมชนที่เราดูแลช่วยกัน
เป็นข้อบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ในผืนป่าอำเภอภูสิงห์ของเราแห่งนี้นะครับ
ปีปีที่แล้วก็เคยมากิน
ผืนป่าแห่งนี้หล่อเลี้ยงชีวิต หลายแสนคนในจังหวัดศรีสะเกษ ป่าต้นน้ำไพรพัฒนา ป่าห้วยศาลาแห่งเทือกเขาพนมดงรัก กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงตำบลไพรพัฒนา น้ำผึ้งป่าพญากูปี กลุ่มเลี้ยงผึ้งสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราพญากูปี กลุ่มเลี้ยงผึ้งบ้านทางสายลวดและทีมงานพานผึ้งบ้านนอก ขอบพระคุณท่านนายอำเภอภูสิงห์จ่าเอกสมควรสิงห์คำ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน สภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ พัฒนาชุมชนอำเภอภูสิงห์และภาคีเครือข่ายทุกท่าน
ที่มาในหมีคนนี่มันจะ มันจะนอนยามไหนยามเว้นกลางคืนสิออกหากิน
ขอบพระคุณครับ
คือเขาได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ประมาณสองอาทิตย์
ครับ เกินสองอาทิตย์
นะครับ
มันเริ่มขยาย
แสดงว่า หมีตัวที่มานี่เขาเขาได้กิน
ตามตามแหล่งอาหารมา
เขาได้กินอาหารตามแหล่งอาหารมา
อ่ามีตัวอ่อนมีหยังมีน้ำหวาน
แมน